สวัสดีครับเพื่อนๆ ตัวนี้หมุนได้นะครับ เป็นตะแกรงอยู่บน ยึดอยู่บน Stepping Motor นี่คือเครื่องพ่นแอลกอฮอล์กล่องพัสดุนะครับ ควบคุมด้วย Arduino nano ใช้ Sensor นะครับ เอช ซี เอส อาร์ ศูนย์สี่ เป็นตัวเช็คระยะ ของพัสดุนะครับ แล้วก็ ควบคุม มอเตอร์พ่นนะครับพ่นน้ำพ่นแอลกอฮอล์นะครับ ใช้โมดูล ขับ step motor test นะครับ test รอน้ำเต็มสายยางนะครับ น้ำเต็มสายยางแล้ว test วางกล่องพัสดุเลย เมื่อวางกล่อง Sensor จะทำงานภายใน หก วินาทีนะครับ แอลกอฮอล์จะพ่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ ให้เปียกทั่วกล่องนะครับ ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแชร์กดกระดิ่ง ไม่ใช่แค่กล่องอย่างเดียวนะครับ อื่นๆก็วางได้ โอเค วางได้ทุกอย่าง ทำงานเสร็จก็หยุดอัตโนมัตินะครับ ต้องการฆ่าเชื้อสิ่งไหนแล้วก็จับวางเลย
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว